ปวดเข่า เข่าบวม ปวดตรงนี้ ปวดข้างใต้ หายแล้ว ก็ยังชั่วแล้ว นี่ใช้นี่เลย ช่วยเหลือตัวเอง ทาเลย ทาข้างใต้ ทาข้างใต้ท้องเข่า ไม่ต้องนวดแรงเลย ทาทุกวันทุกวันตรงนี้ นอนกลางคืนนี่ปวดมาก ตรงนี้ก็บวม บวมหมด งอไม่ได้ ตอนนี้งอได้แล้วจ้ะ นี่ ใต้ ช่วยเหลือตัวเอง นี่ ยาหม่องหนึ่งขวดเหลือแค่นี้ แต่ก็คุ้มค่า ยุบ เดินมาก ใช้งานหนัก ก่อนตรงนี้ล้าวไปหมด ตรงนี้ ล้าว ล้าวระบม เดินได้ ปั่นจักรยานได้แล้ว แต่ก็ยังต้องทำอยู่ ไม่เจ็บแล้ว ธรรมดานี่โดนไม่ได้เลย ข้างนี้ไม่เป็นก็ต้องทา ทำงานมาเยอะเสื่อมสภาพ ยาหม่องนี้ดีที่สุด นี่ ดีที่สุด ของแพงๆไอ้ยี่ห้อแพงๆใช้มาเยอะแล้ว สู้นี้ไม่ได้เลย นี่นี่ เริ่มร้อนแล้ว ไม่มีใบพับพึง ถ้ามีใบพับพึง ย่างเตาถ่านแล้วก็พันก่อนนอนจะดีมาก นะไม่มีใช้ หายแล้วค่อยชั่วแล้วหนูนอนกลางคืนนี่ปวดตึบตึบตึบตรงนี้ ไม่มีปวดแล้วจ้า อย่ากดแรงนะ ค่อยๆ ค่อยๆคลึง เนี่ย ยังมีอีกนิดนึงตรงนี้ นิดเดียว ค่อยๆคลึง เจ็บตรงไหนเอายาหม่องนำไปตรงนั้น ไม่ต้องทำแรง ค่อยๆทำ นี่ อย่าทำแรง นวดให้เลือดไหลลงเวียน เวลานอนกลางคืนก็หาอะไรรองข้างใต้ เพื่อที่จะให้มันโดยลักษณะนี้ ตอนที่เป็นใช้นี่เลยครับ หมอนสามเหลี่ยมนอน นี่ ต้องนอนในท่านี้ ใช้สามเหลี่ยมนอนแล้วเช้าตื่นขึ้นมาก็จะเดินได้ ถ้าไม่ใช้นี่ก้าวไม่ออกเลยเนี่ยเนี่ยมันจะช่วยได้ออกกำลังกาย โอเคนะคะ